ห้า ราศีดวงเทวดาเปิดทางรับทรัพย์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เตรียมตัวรวย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูดวงเปิดชะตากันนะครับ ใครที่เกิดใน ห้า ราศีต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตาในช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์เปิดทรัพย์ รับโชค เทวดามอบทรัพย์นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเฮง จะรวย จะปังนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากก่อนใครอยากทำวอลเปเปอร์เสริมดวงแบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ดวงของคนที่เกิด ห้า ราศีตอนนี้ถือว่าดวงเด่น ดวงดี ดวงจะปัง ดวงจะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ แต่อย่างมงายนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ราศีที่หนึ่งนะครับ ที่ดวงชะตาจะดีนะครับ ก็คือคนที่เกิดราศีกัน ใครเกิดราศีกันในช่วงนี้นะครับ ดวงคุณจะมีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยมนะครับ มีคนรัก มีคนชื่นชอบมากมายนะครับ จงใช้เสน่ห์เมตตามหานิยม อันนั้นให้เป็นให้ถูกที่ถูกทางนะครับ แล้วคุณจะร่ำรวยค้าขายดีนะครับ ใครที่เป็นเซลล์หรือว่าทำงานเกี่ยวกับการขายเนี่ย ไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พูดจาหวานๆนะครับ อ่า แต่งตัวให้เนียบๆ ดูดีดูดีนะครับ แล้วก็หมั่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับสายเสน่ห์นะครับ รับรองสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้คุณรวย ให้คุณขายของได้มหาศาลอย่างแน่นอนนะครับ ใครเกิดราศีกันเนี่ย ต้องทำตัวให้ดูดีไว้นะครับ ราศีที่สองคือคนเกิดราศีตุลนะครับ ใครนะครับที่เกิดในราศีตุลนะครับ ดวงชะตาด้านการงานกำลังพุ่งทะยานสุดขีดนะครับ จะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใครนะครับ จะโด่งดังร่ำรวยรับทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมา มีโชคมีลาภไม่ขาดสายเลยนะครับ แล้วก็เรื่องการทำงานเนี่ยจะได้ยอ-ได้รับการยอมรับนับถือนะครับ จากคนในวงสังคม จากเจ้านาย จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็คนที่ อ่า ทำงานสายเดียวกับเราเนี่ยจะให้การยอมรับนับถือในตัวคุณ จะให้การเคารพในตัวคุณ จะให้การเชื่อมั่นในตัวคุณนะครับ ใครเกิดราศีตุลถือว่าดวงการงานพุ่งสุดขีดนะครับ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ส่วนใครที่หางานอยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานดีๆนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเจอกับงานที่ใช่งานที่ชอบ ราศีที่สามครับ คือคนเกิดราศีพิจิกนะครับ ใครที่เกิดราศีพิจิกนะครับ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ที่เป็นผู้ชายนะครับ ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ ให้การส่งเสริม ให้การผลักดันนะครับ ให้การ อ่าเป็น back คอยหนุนหลังคอย support คนเกิดราศีพิจิกอยู่นะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีพิจิกในช่วงนี้เนี่ยถ้าชีวิตติดขัดมีปัญหาอะไรนะครับให้ หมั่นเข้าหาผู้ใหญ่นะครับแล้วปัญหาต่างๆในชีวิตคุณเนี่ยหรือว่าปัญหาเรื่องงานเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแนะนำนะครับคนเกิดราศีพิจิกควรไหว้เทวดาเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นผู้ชายนะครับก็จะเป็นใครก็ได้นะครับอาจจะเป็นเทพเจ้านักรบอย่างเจ้าพ่อกวนอูก็ได้นะครับหรือจะเป็นเทพบางคนถนัดไหว้สายพราหมณ์ฮินดูนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอิศวรพระนารายณ์พระพรหมก็ได้ นะครับเน้นนะครับที่เป็น ผู้ใหญ่เทพเจ้าที่เป็นผู้ชายนะครับก็จะช่วยเสริมดวงชะตาตรงจุดนี้ไปได้นะครับต่อมานะครับราศีที่สี่นะครับคือคนที่เกิดราศีมังกรนะครับคนที่เกิดในราศีมังกรเนี่ยดวงชะตานะครับมีเกณฑ์ที่จะ มีเสน่ห์ในตัวเองสูงมากนะครับได้รับการยอมรับมีแรงดึงดูดจากเพศตรงข้ามสูงมากๆนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าอย่าใช้ไปในทางที่ผิดนะครับอย่าใช้ไปในทางที่ไม่ดีนะครับอย่าใช้ไปในทางที่ เสื่อมเสียนะครับใช้ให้ถูกทางนะครับใครที่เกิดราศีมังกรบริหารเสน่ห์ให้ดีบริหารเสน่ห์ให้เป็นนะครับแล้วคุณจะรุ่งมากคุณจะดังคุณจะปังคุณจะค้าขายเนี่ยเป็นเงินเป็นทองรับทรัพย์รุ่งเรืองอย่างเดียวนะครับใครเกิดราศีมังกร บริหารเสน่ห์ให้เป็นนะครับส่วนเทพที่คุณควรจะไหว้เนี่ยก็คือพระแม่ลักษมี นะครับอ่าเจ้าแม่กวนอิมเจ้าแม่ทับทิมนะครับแล้วก็แม่ชีบุญเรือน นะครับก็ไปไหว้ท่านนะครับมีอะไรก็ไปขอพรต่อองค์ท่านนะครับหรืออ่า เจ้าแม่ที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะต่อมาราศีที่ห้าครับคือคนเกิดราศีมีนนะครับใครที่เกิดราศีมีนนะครับดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงคอยให้การยอมรับนับถือนะครับคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินในเรื่องของทุนทรัพย์ในเรื่องของการงานนะครับก็ใครเกิดราศีมีนช่วงนี้ควรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เน้นนะครับเน้นเป็นผู้หญิงนะครับก็คนที่เกิดราศีมีนเนี่ยช่วงนี้นะครับควรไหว้ องค์พระแม่อุมาเทวีนะครับจะช่วยเสริมดวงให้คุณรวยพุ่งแรงมากๆนะครับแล้วก็อาอาจจะบางคนที่อาจจะ สะดวกไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือศาลแถวบ้านเนี่ยก็อาจจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนหรือเจ้าแม่ไทรทองหรืออะไรก็ได้นะครับที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเจ้าแม่ศาลศาลเจ้าที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเจ้าแม่นะครับเข้าไปไหว้ได้นะครับขอให้ท่านเนี่ยดลบันดาลให้เราเป็นคนมีเงินมีอำนาจมีวาสนาบารมีนะครับมีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้านกับเขาสักทีนะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมแนะนำอย่างหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือให้ อธิษฐานบ่อยๆนะครับขอให้เราได้จับเงินแสนเงินล้านกับเขาสักทีนะครับแล้วก็อย่าพูดไม่ดีกับตัวเองนะครับในคอร์สเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดของผมเนี่ยบอกเลยว่าอย่าพูดคำไม่ดีคำลบๆกับตัวเองเป็นอันขาดนะครับเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในอีกไม่ช้าไม่นานนะครับถ้าคุณพูดสิ่งดีๆกับตัวเองแม้วันนี้คุณยังไม่รวยยังไม่ประสบความสำเร็จยังมีชีวิตที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับแต่คุณพูดดีกับตัวเองเสมอนะสักวันหนึ่งนะครับคุณจะชีวิตค่อยๆดีขึ้นค่อยๆมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับตัวเองแต่ถ้าวันนี้คุณพูดไม่ดีคุณบอกบ่นกับตัวเองพูดลบๆพูดไม่ดีนะครับบอกว่าเอ้ยทำไมฉันมันขาดโอกาสฉันมัน การศึกษาไม่ดีฉันทำไม่ได้ ไม่นานครับชีวิตคุณจะลำบากลงกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ยกฎอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดนะครับกฎจักรวาลอะไรก็คือห้ามพูดไม่ดีกับตัวคุณเองเป็นอันขาดนะครับจำไว้ก่อนว่าอย่าพูดอย่าคิดอย่าทำในสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับตัวคุณเองนะครับโอเคก็คลิปนี้มาแบ่งปันสิ่งดีๆประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปถัดๆไปนะครับขอให้ได้จับเงินแสนเงินล้านทุกคนครับสวัสดีครับ